ต่อมาก็จะเป็นด่านฉลามกระโดดนะว้าวโอ้ยโดนหางฉลามโดนคีบฉลามนะคะเมื่อกี้นี้ โอ้โหนี่มันคือที่ไหนกันล่ะเนี่ยสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโรบอกนั่นเองนะแล้ววันนี้เราก็จะมาอยู่ที่สวนสนุกที่สยองที่สุดในโลกเลยนะคะดูแค่ทางเข้านะคะก็น่ากลัวแล้วนะมันชื่อว่า Skull Island นะหรือว่าสวนสนุกโครงกระดูกนั่นเองนะคะจะบอกว่าใน map นี้มันเป็น map obby นะเป็น map เกี่ยวกับการกระโดดเอาชีวิตรอดพอเรามาถึงเราก็จะมาเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยนี่คือสวนสนุกที่น่ากลัวมากๆเลยนะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเบนนั่นเองนะคะเขาบอกเราแล้วนะคะว่าสวนสนุกที่นี่มันดูน่ากลัวนะทุกคนประมาณว่าเบนเนี่ยเตือนเราแล้วนะแต่เราก็ยังจะเข้าไปนะคะโอเคตอนนี้เราก็เดินเข้ามาที่สวนสนุกกันพอเราเข้ามาที่สวนสนุกนะคะมันก็จะมีโซนแบบว่าขาย item อะไรแบบนี้ What that นี่คืออะไรเนี่ยโอ้ ticket นะคะต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้เหรอนี่คือคนขายตั๋วโอ้โหแต่งเป็นเออผีอิดเลยนะคะอันนี้ก็แต่งเป็นแม่มดนะทุกคนแค่หน้าตาคนขายตั๋วก็ไม่น่าซื้อด้วยแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลยดีกว่านะคะโอเคแล้วเราก็มาเจอเบนอีกแล้วนะคะเขาบอกว่าห้ามแตะน้ำที่อยู่ตรงพื้นนะคะโอเคห้ามแตะน้ำที่อยู่ตรงพื้นคือน้ำที่มันไหลเจิ่งอยู่ตรงนี้โอ้ what that นี่ไงบอกแล้วว่าอย่าแตะนะคะตัวแตกกระจายแล้วก็ไปกันเลยนะพวก แล้วก็กระโดดมาบนมะเขือเทศนะคะและนี่คือแตงกวาและนี่คือขนมปังแฮมเบอร์เกอร์สรุปแล้วนี่คือชิ้นส่วนของแฮมเบอร์เกอร์นะคะอย่าบอกนะว่าไอ้เหลืองๆตรงนี้คือน้ำมันที่ทอดแฮมเบอร์เกอร์ what that นั่นนั่นนะคะผีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไปอยู่ในนั้นโอ้ยน่ากลัวอันนี้ก็บนชีสอันนี้ก็มะเขือเทศเย้ และเราก็มา save ตรงนี้โอเคอันนี้คืออะไรลูกโป่งเป็นลูกโป่งของผีอิดนั่นเองนะหรือว่าเป็นผีตัวตลกเราห้ามโดนลูกโป่งมันนะคะโดยการเดินไปเรื่อยๆแบบนี้ถ้าเกิดมันแบบว่าเลื่อนมาทางนี้เราก็หลบนะคะต้องรอจังหวะแป๊บหนึ่งแย่แค่นี้นะคะก็สำเร็จย้ายเกือบโดนโอเคแล้วเราก็ save ตรงนี้เลยแล้วเราก็มาเจอเบนอีกแล้วนะคะเบนนี่คืออยู่ทุกด่านเลยนะทุกคนต่อมา What that เป็นด่านของผีแม่มดนะคะผีแม่มดกำลังยืนอยู่ตรงนู้นนะทุกคนนะเราต้องกระโดดไปบนลูกกวาดตรงนี้หรือว่าลูกอมนั่นเองกระโดดไปโลดย่า เฮ้ยยะโดยห้ามโดนพื้นนะโอเคใกล้แล้วนะคะอะไรกันเนี่ยมีไม้กวาดด้วยนะห้ามโดนไม้กวาดด้วยฮึบโอ้ยเอ้ยโอเครอดนะคะนึกว่าตายเรียบร้อยนะแล้วเราก็มาเจอเบนอีกแล้วนะคะนี่มันด่านอะไรเนี่ยเรามาถึงด่านที่เป็นซอมบี้นะคะเป็นผีในสุสานนั่นเองจะเห็นว่ามีผีซอมบี้คานไปคานมาทุกคนแล้วเราก็ต้องหลบผีซอมบี้ให้ได้นะคะนี่ค่ะผีซอมบี้มันจะคานไปคานมาแบบนี้เราก็ต้องเดินหลบให้ได้ไปเลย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 โอเคเรียบร้อยไต่บันไดขึ้นไป แล้วเราก็มาถึงประตูนี้นะคะ ประตูก็ได้ถูกเปิดออกแล้วเราก็ได้เข้ามาในบ้านผีสิงแห่งนี้โหทุกคนบรรยากาศน่ากลัวมากและต่อไปเราต้องบอแดดกระโดดเอ้าเดี๋ยวนะเข้าไปไม่ได้นะคะ แล้วเราต้องไปทางไหนอะอ้าวแล้วเพื่อนเราขึ้นไปได้ยังไงเดี๋ยวนะอ๋อประตูนี้ใช่ปะอ่าประตูนี้นะทุกคนเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย what that นี่คืออะไรจานหมุนได้นะแล้วก็เก้าอี้ลอยได้โอ้โห Amazing คืออะไรห้ามโดนจานเหรอไปเอ้าโอ้โหเฮ้ยโอ้ยดูท่าตายน่ากลัวมากเลยนะคะไปใหม่นะทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้งงมากต้องไปยังไงอ๋อเราต้องหลบเก้าอี้นะทุกคนนี่ค่ะห้ามโดนเก้าอี้นะคะห้ามโดนเด็ดขาดโอเค ค่อยๆไปค่อยๆไปไปเลยไปเลยเย้ผ่านมาได้แล้วแล้วเราก็เข้าประตูนี้ไปเลยเนี่ยอุ้ยอะไรอะ โอ้โหนี่มันบ้านผีสิงชัดๆเราต้องคอยหลบมีดนะคะที่มีเป็นรูปปั้นอัศวินนะคะฟันดาบลงมาหลบยังไงเลยเดี๋ยวใจเย็นนะพวกโอเค ไปโลดนี่ค่ะค่อยๆไปค่อยๆไปฮึบ เฮ้ยนี่ว่าหลบดีแล้วนะยังโดนเลยนะคะอ่ะตอนนี้มากันใหม่นะจะรอดไม่รอดก็เอ้ย โอเครอดนะทุกคนเย่แล้วเราก็มาตรงนี้นะ save ก่อนเลยนะทุกคนเดี๋ยวตายนะคะ save ก่อน save ก่อนต่อไปเราก็เปิดประตูเข้าไปเลยนี่ What that นี่คืออะไรเนี่ย หืมผีเต้นรำ นี่เราเข้ามาเจอผีเต้นรำเหรอเนี่ยโอ้โหนี่มันสวนสนุกหรือว่าบ้านผีสิงทุกคนมันน่ากลัวมากเราต้องคอยหลบนะคะโดยห้ามโดนผีที่เต้นรำกันอยู่อ่าแล้วก็นี่เลยมีผีเล่นเปียโนด้วยนะคะโอ้โหรู้สึกว่าผีที่บ้านนี้ชีวิตช่างสุขสันต์เหลือเกินอ่าโอเคแล้วก็ไต่บันไดขึ้นไปนะนี่เราสามารถขึ้นมาบนชั้นนี้ได้แล้วและตรงนี้เราก็ต้องมาเข้าประตูวุบมาแล้วแล้วก็ save ก่อนเลยนะทุกคนอุ้ยอะไรเนี่ยโหตกใจหมดมีผีโผล่มาจากกระจกนะคะอุ้ยน่ากลัวเป็นผีซอมบี้อุ้ยโหตรงนี้ก็มีโอ้ยอะไรกันเนี่ยโอเคอุ้ยห้ามโดนเลือดห้ามโดนเลือดด้วยนะคะจะเห็นว่ามันมีเลือดอยู่ตรงพื้นนะทุกคนระวังด้วยนะแล้วก็ห้ามโดนผีด้วยนะคะโอ้ my god <laughs> งานยากงานยากบอกเลยเออโอเคเฮ้ยผ่านมาได้ไปเลยโอเคทุกคนแล้วก็ save เลยนะคะอุ้ยอะไรอะตกใจอ๋อเป็นค้างคาวโอ้โหแต่คุณละเอ้า โดนได้ยังไงล่ะเนี่ยตอนนี้ต้องผ่านเย้ผ่านมาได้แล้วนะคะโอ้โหยากมากค้างคาวโอเคประตูเปิดเข้าไป มาเจออะไรอีกเจอเหล็กปะเนี่ยโอเคเดินไปตามทางนะทุกคน และนี่คือทางลงวัดแดดไม่ใช่ทางลงต้องเข้าประตูไปอีกนะคะโอ้โหรู้สึกว่าเป็นบ้านที่ซับซ้อนแล้วก็ใหญ่มากเบนบอกว่าเรานะคะต้องเข้าไปในนี้นะ ต้องนั่งรถนี้เข้าไปนะทุกคนเป็นคล้ายๆรถไฟนะคะจะเจออะไรปะเนี่ยยังมีตัวอะไรโผล่มาเด้อกลัวแล้วตอนนี้เราอุ้ยอะไรอยากย่ายอยากย่ายมีแมงมุมด้วยนะคะ อุ้ยมืดมากเลยข้างในมืดแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะคะเนี่ยตอนนี้รถลาโอ้ยตัวตัวอะไรอะ่ะอุ้ยน่ากลัวทุกคนเรื่องจริงนี่คงแบบว่าอุ้ยอะไร jump scare มากเลยนะคะมีหน้าตาผีด้วยโอ้โหทุกคนเดี๋ยวนะมันน่ากลัวมากเลยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรนี่ยมทูตเหรอ What that ตัวเบลเลอร์เลยนะคะ เออเราจะเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้โห ทุกคน ถ้าเกิดเรื่องจริงนี่คือหัวใจวายจริงๆนะคะเนี่ย ตอนนี้รถรางก็มาสิ้นสุดแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ไปทัวร์นรกมา <laughs> โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราต้องเดินขึ้นบันไดตรงนี้ไป แล้วตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านผีสิงเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน และเราก็มาถึงจุด save จนได้ เย้ เราเจอเบนทุกที่เลยนะคะ อันนี้เราต้องกระโดดข้ามนะคะ ข้ามถังไม้นี้ไปนะทุกคน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แบบนี้ เย้ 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 โอ้ย โอ้โห จมจนอ๋อไม่ตาย มหัศจรรย์มาก ไม่ตาย <laughs> โอเค ไต่ขึ้นไปเลย แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนเรือ ซึ่งเป็นเรือของโจรสลัด และมันก็มีผีโครงกระดูกอยู่บนนี้นะคะ อ๋อ ทุกคนรู้แล้ว เราต้องไต่ขึ้นมาด้านบนจริงด้วยนะคะ แต่ว่าเราต้องกระโดดลงไปให้ตรงกับสะพานไม้หรือเปล่าไม่รู้ยังไง ข้างบนมีกุญแจนะคะ อ๋อ ต้องกระโดดขึ้นมากุญแจรู้แล้ว โอเค รู้เรื่องทุกคนเดี๋ยวนะ ห้ามตกเด็ดขาดเด้อ ไม่งั้นเริ่มใหม่ เราต้องค่อยๆไปนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้นบนแล้ว เราก็มาเจอกุญแจหัวกะโหลกแล้วนะทุกคน สงสัยว่าสามารถเอาไปเปิดประตูได้นะคะ กุญแจนี้เปล่า ใช่เลยทุกคน เอามาเปิดประตูห้องนี้ มีหีบสมบัติด้วย อุ้ย มีเงินด้วยทุกคน มีเงินมีทอง เดี๋ยวนี่มาตรงไหนเนี่ย อยู่ดีก็มาโผล่ตรงนี้เฉยเลยนะคะ ข้างล่างนี่ก็แบบว่าเป็นน้ำท่วมมาเลยนะคะ ตายไปเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเค ค่อยๆไต่ไปนะทุกคนไม่ต้องใจร้อน อ่ะทุกคนเราต้องตั้งสติดีๆก่อนนะคะ ตั้งสติ ตั้งสติ นี่ไง นี่ไง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาใหม่ เอาใหม่ ยังไง โอเค ไปได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไต่บันไดขึ้นไปเลย โอ้โห รู้สึกว่าในแบบนี้ด่านเยอะแล้วก็ยากมากๆเลยนะคะ ในที่สุดเราก็มาโผล่ตรงนี้จนได้นะคะ แสดงว่าเมื่อกี้เราไปอยู่ใต้ท้องเรือแน่นอนนะแล้วก็ save ก่อนเลยนะทุกคน โอ้โห ยากมาก ต่อมาก็จะเป็นด่านฉลามกระโดดนะว้ายโอ้ย โดนหางฉลาม โดนคีบฉลามนะคะเมื่อกี้นี้ เอาล่ะทุกคนเราจะวิ่งไปกันนะคะ ฉลามมา มาไม่มาไม่รู้ หยุดก่อน ต้องหยุดต้องเบรกก่อนนะทุกคน ใกล้แล้ว อุ้ย ใกล้ โอ้ย โดนไหมเนี่ย ไม่โดนนะ เฮ้ย หยุด อุ้ย โดนจนได้ โอ้โห ฉลามบ้าบออะไรเนี่ยเฮ้ย เอาล่ะทุกคน จะรอดไหมเนี่ยครั้งเนี้ย รอดดิ รอด โอ้โห รอดจนได้ มาเจอเบน ไปก่อนนะเบนนะ บอสแดด ไปทางไหน ไปทางนู้นเหรอ โอ้ my god ทุกคน เราต้องไปทางนู้นนะคะ ยังไม่หมดอีกฉลาม โอ้โห ฉลามเยอะจริงๆ ฉลามบุก ฉลามบุก ใกล้แล้ว โอ้โอ้เดี๋ยวนะ save ก่อน save แล้ว เย่ โอเค เราก็ผ่านฉลามมาได้แล้วนะคะ อ๋อ นี่ไง เราต้องมาที่อะไรเนี่ย Coaster of Horror นะคะ เป็นรถไฟเหาะผีสิงเนี่ย สุดยอดเลย ยังไม่หมดนะทุกคน เราต้องมาเล่นรถไฟเหาะก่อน นั่งตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ ไปเลยเพื่อน ปุดปูน ไปแล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถไฟเหาะแล้วทุกคน นั่งคนเดียวด้วยเป็นไงล่ะ เป็นรถไฟเหาะแบบนั่งคนเดียวนะคะ แค่นี้ก็หวาดเสียวพอแล้ว ยังจะขึ้นไปสูงอีกนะคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนลงกันนะคะ คงจะหัวใจวายน่าดู อ่ะ ตอนนี้มันก็จะลงแล้วนะ บู โอ้ยหวาดเสียว โอ้แค่ในเกมยังหวาดเสียวเลยนะคะเนี่ยว้าวยังไง อู้ตั้งฉากทีเดียว โอ้หวาดเสียว โอ้หวาดเสียวมากเลยทุกคนโอ้ถึงยังอะพอเหอะแค่นี้ก็จะอ้วกแล้วนะคะ โอเค แล้วก็มาถึงแล้วนะทุกคน ถึงเส้นชัยยังอะโอ้วิ่งไปทางไหน ทางไหนก็ไม่รู้ทางนี้แล้วกัน แสดงว่าเราต้องนั่งเรือไปที่เกาะนู้นป่ะ แย่ทุกคน เราเจอเส้นชัยแล้วนะคะ เราจะนั่งเรือไปที่เกาะนู้นกันนะ ไปเลย นี่เลย ซิ่งเรือมาเลยนะคะ แล้วเราก็มาถึงเส้นชัยจนได้ เย้ ในที่สุดเราก็สามารถหนีออกจากสวนสนุกผีสิงได้แล้วนะคะ โอเค save ก่อน แล้วก็มาเจอเบนอีกแล้ว ให้ตายเถอะ เบนหน้ายิ้มแล้วนะคะ แสดงว่าเราสามารถรอดปลอดภัยจากสวนสนุกผีสิงได้แล้วนะทุกคน เย่ก็จะมาดูของรางวัลกันนะคะ ก็จะมีแบบว่ากระโดดสูงอย่างนี้ โอ้โห สุดยอดนะ แล้วก็นี่เลยนะคะ อันนี้วิ่งไว วิ่งไวนะทุกคน เย่เอาละค่ะ วันนี้พี่นิวก็ได้มาเล่นในด่านเอ่อ Theme Park Obby นะ ซึ่งเป็น theme park แบบผีสิงผีสิงนั่นเองนะคะ หรือว่าสวนสนุกผีสิง น่ากลัวมากทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดใครชอบด่าน Obby พี่นิวแนะนำแบบนี้เลยนะ สนุกแน่นอน โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไหนๆเราก็วิ่งไวแล้ว เราลองวิ่งในน้ำดูนะทุกคนโอ้ยว่ายน้ำไวด้วยเป็นไง สุดยอด ขนาดว่ายน้ำยังว่ายไวเลยนะคะ เงื้อนี่เรามายืนบนอะไรเนี่ย บนแดด อุ้ย นี่มันหัวกะโหลกคนนี่นะอุ้ย น่ากลัวทุกคน เดี๋ยว อุ้ย ไปดีกว่า กลับไปที่เดิม เพราะว่าฝั่งนี้น่ากลัว ว่ายกลับไปเลย <laughs> ว่ายอย่างว่องเลยทุกคน สุดยอด ว่ายน้ำไวที่สุดในโลกเลยนะคะ เย้